รู้เรื่องยาและสุขภาพกับองค์การเภสัชกรรม มีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยแบบนี้ จะซื้อยามารักษาตนเองต้องมีหลักการอย่างไรบ้าง มาดูกันครับ ตอนเจ็บป่วยเบื้องต้น ใช้ยาสามัญประจำบ้าน ปลอดภัยและประหยัด หากคุณมีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย และคิดจะซื้อยามารักษาตนเอง อย่างแรกที่ควรคำนึงคือ ควรเลือกใช้ยาสามัญประจำบ้าน ก่อนที่จะเลือกใช้ยาที่มีความแรงมากๆนะครับ บางคนหวังผลว่ายาแรงจะให้ผลในการรักษาเร็วทันใจ อย่างเช่น ยาปฏิชีวนะ หากใช้ไม่ถูกต้องเหมาะสม ก่อให้เกิดการแพ้ยา และเป็นการสะสมให้เกิดอาการดื้อยาในอนาคต ดังนั้นหากเจ็บป่วยเล็กน้อย ควรเลือกใช้ยาสามัญประจำบ้านก่อน เพราะเป็นยาที่มีความปลอดภัยสูง สามารถหาซื้อมาใช้รักษาเบื้องต้นได้ โดยสังเกตคำว่า ยาสามัญประจำบ้านที่ฉลากยา อีกทั้งยาสามัญประจำบ้าน มียาประเภทต่างๆ ที่ครอบคลุมอาการของโรคเบื้องต้น ไม่ว่าจะเป็นยาบรรเทาปวด ลดไข้ ยาสำหรับแก้ปวดท้อง ยาบรรเทาปวดกล้ามเนื้อ ยาสำหรับโรคผิวหนัง ราคาก็ไม่สูงเกินที่เราจะซื้อจากร้านขายยา หรือจากร้านขายของชำใกล้บ้าน ด้วยอย.อนุญาตให้สามารถจำหน่ายได้ โดยไม่ใช่ยาควบคุมที่ต้องมีเภสัชกรเป็นผู้จ่ายยาครับ แต่ที่สำคัญคือต้องตรวจดูวันหมดอายุ สภาพบรรจุภัณฑ์และตัวยาครบสมบูรณ์ อีกทั้งควรใช้ยาตามคำแนะนำที่ฉลากยาเป็นสำคัญนะครับ รู้เรื่องยาและสุขภาพกับองค์การเภสัชกรรม องค์การเภสัชกรรม มุ่งมั่นผลิตยาคุณภาพ เพื่อประชาชนได้เข้าถึงยาอย่างทั่วถึง ในราคาที่เหมาะสม สร้างความมั่นคง ยั่งยืน ด้านยาและเวชภัณฑ์ของประเทศ